มีคนมาขายอะไร แม่ค้า
อะไรคะ
แมงวันโลเท่าไหร่อ๋อ ขาย <laughs> ไม่ได้ขายแมงวันใช่ไหม
ขายแพะค่ะ
อ๋อนึกว่าจะขายแมงวันเอาที่เป็นเลยไม่เอาที่ตาย มันคืออะไรคะนี่
อันนี้หัวแพะ
ไม่ใช่หัวกระสืออะคะ
หัวแพะ
ทำไมมันอยู่สภาพแบบนั้นอะคะ
ก็ทำเสร็จแล้วเอาไปต้มแล้วก็ได้เลยแกงเลยแต่แกงได้เลยแบบนี้เลยแกงทั้งหัว
ทำไมตามันหลุนออกอะคะ
บอกว่าเขาทำเสร็จแล้ว
อ๋อ ช่างดูหน่อยได้ไหมนี่เท่าไหร่นั้นไหมคะ
250 บาทค่ะ
ทำไมตรงนู้นก็ขาย150หรอกอะ
ถูก
นู้นฝั่งนู้นฝั่งตรงนู้นฝั่งนู้น
ไปซื้อตรงนู้นเลย ไป
จะซื้อตรงนี้ไม่ขี้เกียจไปแล้วร้อน
ก็ได้
150ได้ไหม
ไม่ได้ลดอะไรแบบนั้น
ได้แล้วแม่ค้าเออ
200อ่ะ200อ่ะ
แพง
จะซื้อไหม
150เดี๋ยวไปต้มเอง ไม่ต้องให้แม่
ก็ต้อง เอาไปต้มเองอยู่แล้วเร็ว
<laughs> ก็ที่อื่นเขาว่าทำให้เรียบร้อยไง
เดี๋ยวไปแกงให้เอาไหม
ได้200เอาเลยถ้างั้น ใส่ถุงเลย ใส่ถุงเลยไหมคะ เออไหวท้าแม่ค่ะน่านจังเลยนี่
แรงกลางมั่งตายมั่งบ้าไปเลยตอนนี้
ใส่เอ็นแม่ค่ะหุ่นดีรางดีจังแม่ค่ะ กินอะไร
กูมิวโกเอสนี่ 10 แมท
โกเอสกูมิวตีลังกาไหมคะ
นี่เลยมันอยู่ใช้ดีหลอดแค่มันนาทอง10
โอ้
เมตร
อ๋อตั้งเนียนเซตนี้ อย่างละ10 เมตร คือหลอดกิโลไหม
หลอดเอ็มหลอดไว กิน10 วันหลอดไปได้ยารูได้ปะ
อ๋อเท่าไรไหมคะ
แล้วคนเดียวอันนี้เอามาเลยเอาเบียร์มาเลย
มายานี่เท่าไรวัวแผลไม่เอาแล้ว